ไกล่เกลี่ยไม่สำเร็จต้นสังกัดเก่าฟ้องเรียกค่าเสียหายน้องสไปรท์นักร้องยอดกตัญญู 14 ล้านลดเหลือ 7 ล้านรอศาลชี้2สถาน เหตุพ่อและแม่ของน้องมองว่ายังไม่เป็นธรรมเพราะรายได้ของน้องที่ได้มาทั้งหมดไม่ได้เข้ากระเป๋าน้องแต่เข้าที่ช่องหรือต้นสังกัดใหม่จากกรณีน้องสไปรท์หรือสุกลวัฒน์พวงสมบัตินักร้องยอดกตัญญูเจ้าของเพลงดังทนยอดวิว 420 ล้านจนได้ขึ้นบิลบอร์ดชาร์ตโดยต้นสังกัดเก่าฟ้องเรียกค่าเสียหาย 14 ล้านบาทโดยอ้างว่าน้องผิดสัญญาว่าจ้างหลังจากไปร้องเพลงโชว์ผลงานเพลงตามสถานที่ต่างๆโดยไม่ได้ขออนุญาตค่ายเก่าวันที่ 17 มิถุนายนายนิติธรแก้วโตหรือทนายเจมส์เปิดเผยว่าได้พาน้องสไปรท์พร้อมผู้ปกครองเดินทางมาศาลยังจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อไกล่เกลี่ยกับต้นสังกัดเก่าคู่กรณีหลังจากมีการพูดคุยกันฝั่งต้นสังกัดเก่าเรียก 14 ล้านบาทได้พยายามอธิบายเหตุผลของการเรียกเงินจำนวนนี้ซึ่งก็เข้าใจได้แต่เหตุผลของฝ่ายเราคือเงินรายได้ทั้งหมดที่น้องได้มานั้นผ่านช่องไม่ได้ผ่านตัวน้องถ้าอยากฟ้องน้องต้องฟ้องในกรณีที่น้องมีรายได้ผ่านมาจากช่องในกรณีที่มีสัญญาผูกมัดกันอยู่จะกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไปตามสัญญาพอคุยกันได้สักระยะจาก 14 ล้านต้นสังกัดเก่ายอมลดให้ 50% คือ 7 ล้านบาทซึ่งทางทนายได้ปรึกษาพ่อและแม่ของน้องแล้วก็ยังรู้สึกว่าไม่เป็นธรรมนายกาวีพวงสมบัติพ่อของน้องสไปรท์กล่าวว่าตนมองว่าไม่เป็นธรรมถึงแม้จะลดเหลือ 50% คือ 7 ล้านบาทก็จริง แต่รายได้ของน้องที่ได้มาทั้งหมดไม่ได้เข้ากระเป๋าน้องหรือพ่อแม่เลยแต่เข้าที่ช่องหรือต้นสังกัดใหม่ที่น้องไปประกวดน้องได้แค่ค่าน้ำมันที่น้องไปเข้าประกวดแค่นั้นเองที่ผ่านมาน้องผลักดันตัวเองโดยตลอด 100% ไม่เคยมีใครมาช่วยเหลือทั้งนี้หลังจากไกล่เกลี่ยไม่สำเร็จขั้นตอนต่อไปจะเป็นกระบวนการของศาลชี้2สถานโดยทางโจทก์สืบ5ปากทางฝั่งตนเองสืบ4ปากตนมองเรื่องการยกเลิกสัญญาว่าจู่ๆจะบอกเลิกสัญญาชาวบ้านเลยไม่ได้เพราะมีการเซ็นกัน2ฝั่งถ้าไม่มีเหตุบอกเลิกสัญญาแต่อีกกรณีคือการบอกเลิกสัญญากันด้วยลายลักษณ์อักษรและอีกกรณีคือการบอกเลิกสัญญากันโดยปริยายอันนี้ไม่จำเป็นต้องมีลายลักษณ์อักษรแต่พฤติกรรมที่ทั้งสองฝ่ายแสดงออกต่อกันตีความได้หรือไม่ว่ามีการบอกเลิกสัญญากันถ้าตีความได้ก็ไม่จำเป็นต้องมีลายลักษณ์อักษร